ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับดรกรีน วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเราจะมารีวิวนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำนะคะที่ไม่ใช้ไฟฟ้ากรองค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยว่ามีเครื่องกรองน้ำไหมที่แบบไม่ต้องใช้ไฟนะคะ เพราะว่าอยากจะพกพานะคะ บอกว่าจะเอาแบบขึ้นรถไปด้วยนะคะ หรือว่าต้องการที่จะเอาไปใช้นะคะ ในป่าในเขานะคะ คือต้องการที่แบบว่าไปเที่ยวไปกางเต็นท์นะคะ หรือว่าชอบแบบเป็นรถบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะลดค่าไฟประหยัดไฟไม่อยากใช้ไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาทางนี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยได้หยิบยกมาให้ดูแล้วจ้ะทุกคนค่ะมาทางนี้เลยค่ะเร็วๆเลยจ้ะวันนี้นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะเคนโกร และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ คือจุดเด่นจุดขายจริงๆทุกคน คือตัวนี้นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ที่ได้รับมาตรฐานนะคะ พวก NSF นะคะ WQA สติกเกอร์ทองคำนะคะ จากสหรัฐอเมริกาจ้า คือต้องบอกก่อนนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงราคาถูกนะคะ และดีมีมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงตัวละ 1,975 บาทเท่านั้น ราคานี้นะทุกคนพร้อมส่งนะคะ ส่งฟรีนะจ๊ะเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า